สวัสดีครับ มีคนมาถามว่าผมใส่แบตเตอรี่ ลิเธียมยังไง ที่เป็นแบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์ครับ ก็คือผมใส่ไป เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แต่ผมแยกเป็นสองลูกนะ ตัวนี้จะเป็นจักรยานไฟฟ้า Lulae V สิบเก้า ครับ ก็จะให้ดูว่าผมใส่ยังไงครับ โดยผมจะประกอบแบตมาสองลูกไง นี่ ของเดิมมันจะเป็นกล่องยาวๆนะครับ พอดีผมไม่ได้ถอดออกมาให้ดู มันจะเป็นกล่องแบบกล่องยาวๆ แต่ทีเนี้ยถ้ามันใส่สองลูกมันจะใส่ไม่พอดี ผมก็เลยเจาะครับ เห็นไหม ตัวกล่องตัวนี้ผมก็ตัดมัน ผมตัดกล่องนะ ตัดกล่องออกแล้วก็เอามาวางไว้ข้างล่างลูกหนึ่ง อย่างนี้ลูกนี้จะถอดออกไม่ได้เลย นอกจากจะต้องถอดฝาหน้าและดึงออกแนวนี้ ลูกนี้จะวางเป็นแนวนอนนะ แนวนอน แต่ทีนี้พอพอมาเป็นแนวนี้เสร็จ มันจะปิดไอ้นี่ไม่ได้ครับ มันจะปิดอันนี้ ไม่พอดีครับ ก่อนอันนี้ผมเอาเทปกาวมาแปะ เห็นไหม ยังเป็นคราบกาวอยู่เลย มันจะปิดไม่พอดีครับ ผมก็เลยจะต้องไปเอาไดไดร้อน นี่ครับ เอาไดร้อนมาเป่า มาเป่าให้มันร้อนเลย แล้วก็ดัดมันหน่อยนึงครับ เนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีรอยนูนๆขึ้นมาเล็กน้อยครับ ผมเอาไดไอ้ตัวแดงนู่นน่ะ ตัวสีส้มตัวนู้นน่ะ นะครับ มาเป่าให้มันร้อนละลายแล้วผมก็ดัดมัน ดัดตัวนี้ให้มันนูนขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วมันก็จะใส่ได้ มันก็จะใส่ตรงนี้ มันจะชนพอดีเลย อืม มันก็เลยจะใส่ใส่ตัวนี้ได้ละ ส่วนอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งเห็นไหม อันนี้หนึ่งลูก แล้วก็อีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบน อีกลูกหนึ่งผมก็เอามาวางเป็นแนวตั้งครับ มันก็เลยพอจะมีช่องเหลือตรงนี้ นิดหน่อย เอาไว้เก็บพวกนี้ได้อยู่ เก็บเบรกเกอร์ เอาไว้เก็บเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ผมก็ต่อขนานเลยเห็นไหม ฝั่งฝั่งสองเส้นนี้ต่อแบตนะ ต่อแบต ผมทำเป็น connector เสียบไว้อย่างนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ เป็นขั้วเสียบเหมือนกัน อืม ส่วนขั้วลบผมก็จ้ำถึงกันเลย ขั้วลบขั้วลบผมก็พัน พันถึงกัน ส่วนขั้วบวกมันก็จะผ่านเบรกเกอร์ไงเห็นไหม ส่วนเนี่ย อันนี้คู่นี้จะจะไปที่กล่องนะ ชุดนี้ไปที่กล่อง ก็คือการเอามาขนานนั่นแหละครับ อันนี้ไม่ได้เลือกใช้ทีละลูกนะ เป็นการเลือกใช้พร้อมกันไปเลย สองลูก ถ้าอยากจะใช้ทีละลูกก็ถอดออก นี่ครับ เพราะว่าผมทำหัวไว้สองหัว นี่หนึ่งหัวนะ แล้วก็อยู่ข้างในอีกหัวหนึ่ง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันเล็ก อันเล็กสำหรับสายชาร์จ อันใหญ่สำหรับแบต นู่นจะมีข้างใน อีกหัวหนึ่ง นู่นครับข้างในอยู่ข้างล่างนะอีกหัวหนึ่งสำหรับชุดล่างครับ ถ้าจะถอดออกก็ถอดทีละชุดได้ถ้าเราอยากจะประหยัดแบตเนี่ย เป็นก๊อกหนึ่งก๊อกสองก็ลองดูก็ได้เราก็ถอด ถอดออกทีละอัน ก็เป็นประมาณนี้แหละใครอยากไปประยุกต์ใช้ก็ยังไง ก็ลองดูครับตัวนี้ระยะทางยังไม่ได้ลองนะ ว่าวิ่งได้เท่าไหร่แต่คิดว่าเกินห้าสิบกิโลอยู่แล้วแหละสำหรับสายซิ่ง ถ้าช้าๆเห็นเขาวิ่งกันได้เป็นร้อยโลเลยแต่ผมยังไม่เคยลองจนหมดผมยังไม่เคยขับจนแบตต่ำกว่าเจ็ดสิบสองเลย กลับมาชาร์จตลอดครับตัวนี้มันจะชาร์จเต็มจะอยู่ที่แปดสิบสี่อะ ใช้ดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดินไปเดินมาวนหน่อย ตัวนี้ชาร์จเต็มแล้ว มันจะอยู่ที่ แปดสิบสี่โวลต์ครับ จะให้ดูผมติดจอไว้แล้วด้วยเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่อยู่เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เรือนไมล์มันประมาณห้าร้อยครับ เรือนไมล์ตัวนี้มันดัน วัดความเร็วไม่ได้ แล้วก็โวลต์ไม่ตรงครับนี่ มันจะเต็มพอเต็มมันจะอยู่ประมาณแปดสิบสี่ครับอันนี้ผมไม่ได้ชาร์จจนเต็มไงผมปล่อยทิ้งไว้มันก็เลยตก ชาร์จทิ้งไว้หลายวันแล้วไม่ได้ขับเลยไปอาทิตย์เดี๋ยววันนี้แหละจะเอามาลองดู อืมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แปดสิบสอง ก็โอเคนะเขาบอกว่าถ้าต่ำสักเจ็ดสิบหกโวลต์ก็เตรียมมาชาร์จได้แล้ว ตอนนี้ยังอยู่อีกเยอะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้แหละสงสัยอะไรก็ถามได้ครับ ไปแล้วครับ